Hello I'm Muji รักดอก สวัสดีค่ะทุกคน มูจิแห่งรักดอกกลับมาแล้วนะคะ ทุกคนจำมูจิกันได้ไหมคะมูจิรักดอก วันนี้มูจิไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มูจิมีผู้มาด้วยค่ะ ไปค่ะ เราไปตามหาผู้ของมูจิกัน ใส่แมสก่อนค่ะ ไปค่ะ ลุย Hello where are you? Hi
สวัสดีครับผม
นี่คือใครคะคุณ
สวัสดีครับชัดเจนครับผมสวัสดีครับชัดเจนนะครับวิสุทธิ์ชาวบางพรมนะครับ
วันนี้ขอยืมควงหนึ่งวัน
ได้เลยครับพี่ได้เลยครับว่างครับไป
ได้ไหมว่างไหม ว่างแล้วโสดได้ไหม
โสดมากครับวันนี้บอกเลยใช่
เฮ้ยจริงป่ะ โสดแค่วันเดียวเหรอ
โอ้แล้วแต่สถานการณ์ครับผม
อ้าวอ่ะไหนๆก็โสดแล้ววันนี้นะวันหนึ่งขอยืมควง
<laughs> ได้เลยครับ
แล้วก็เดินชมที่ไหนนะเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่รักดอกบาลากูนนะครับ
ลาลากู
ลาลากู
น
<laughs> ติดตาม
เธอไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มใช่ไหม
เอาใหม่
พี่โจ้เชิญเรามาวันนี้
ครับผม
นางบอกมาเลยจุดประสงค์จะให้เรามากินไม่ต้องรั้งรออะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเรื่องกินสำคัญที่สุด
น่ารังรอแล้วปะเราไปเลยดีกว่า ใช่ครับสำคัญกว่า
พูดถึงก็หิวแล้วกลืนน้ำลายเอื้อกๆไปเราไปกินกันเดี๋ยวนี้เลย
ครับผม ไป กินอะไรนะครับ
ไปกินกัน
ไป RakDok LaLagoon คืออะไรครับพี่
ก็เป็น community แห่งใหม่โจท้าให้มาชิม
อ๋อท้าเลยใช่ไหม
วันนี้ก็รับคำท้าของพี่โจ
ได้
เพราะมูจี้จะกินให้อิ่มกินให้มันพุงแตกไปเลย
นั้น จ่ายตังค์ไหม
ลงบินที่พี่โจนะคะ
<laughs>
คือเอาจริงๆพี่โจเล่นใหญ่มากพูดเลย
เราก็ต้องเล่นใหญ่ตามพี่โจด้วย
เอ้ยเห็นซุ้มแบบนี้แล้วต้องนึกถึงอะไรคะน้องชัดเจน
ซุ้มงานแต่งงาน
ถูกต้องค่ะ เตรียมออกคนโปรยดอกไม้ไว้ให้พี่หรือยังคะ
พี่จะแต่งแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะพี่จะเดินธรรมดาไม่ได้นะคะพี่เดินเข้าซุ้มนี้ปุ๊บพี่บรรยากาศงานแต่งต้องมาเลย
นั้นเราเข้าไปเตรียมตัวกันเลยดีกว่า
พร้อมไหมคะพร้อมค่ะ
พร้อมครับ พร้อมครับ
อ่ะ
Hey love, you got your heart on your sleeve, but the shirt on your back's a bit small. Na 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 na.
feeling มันได้
ได้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่เพราะว่าเราแบบทิปไงมโนทิป
โอเคนั้นก็นี่อ่ะ
น้องชัดเจนคะ
ครับผม
เมื่อกี้ที่เราผ่านมานั้น ไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเราค่ะ
ครับผม
มันเป็นแค่ออเดอร์เท่านั้น
แล้วชัดเจนคือจุดประสงค์หลักของพี่หรือเปล่าครับ
อยู่ในใจพี่ตลอดละกันเอาเป็นว่าอย่างนั้นพี่จะพาน้องชัดเจนไป main course ค่ะ
ครับผม
อยากรู้เลยไหม
อยากรู้ครับ
<laughs> ไป
ไปครับ
ฉันจะพาน้องชัดเจนไปกินกันค่ะตามจี้มา
ผม
go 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 go
สวยมาก
บรรยากาศดีมาก อากาศแบบโคตรดีบรรยากาศเหมือนเราอยู่แบบ
อากาศดีอันนี้เราอยู่เหมือนต่างประเทศเลยนะ
แถบสแกนดิเนเวียหรือแถบแบบไอซ์แลนด์นะคะคุมธีมด้วย dark color ถึงแล้ว
นี่มีจุดถ่ายรูปมุมสวยๆ
จุดที่จะแบบเช็คอินนะคะทุกคน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อุ๊ย <laughs> เสียงดังนิดนึงขอโทษด้วยนะคะที่นี่มีหลายร้านให้คุณลูกค้าได้เลือกเลยนะคะ
<laughs> ครับผม
ใครหิวกินข้าวค่ะข้าวมีหมดตามสั่งทุกเมนูสั่งได้
จ้ะ
หรือใครอยากกินอะไรแบบแซ่บแซ่บยำ
ครับผม
รับรอง
ปลากระพงทอดน้ำปลาก็มี
เด็ด เฮ้ย
ห่อหมกทะเลมะพร้าวก็มี
นี่เธอทำการบ้านมาดีมากเลยเนี่ย
เปล่าครับผมเห็นนี่ครับ
อ๋อเมนู
เขาเขียนอยู่เมนู
ฉลาด
อ่ะไปกินไหมครับ
เราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนคะน้องชัดเจน
เดินไปดูบรรยากาศกันก่อน แล้วอยากนั่งตรงไหนเราก็นั่ง แล้วพี่มุชชี่อยากจะกินอะไรก็สามารถเดินไป
โอ้จริงจริง
ซื้อได้เลย
ถ้าพี่อยากกินร้านเนี้ยแต่ถ้าชัดเจนอยากกินร้านนู้นทำยังไงเราถึงจะได้กินด้วยกันล่ะ
อ๋อที่นี่นะครับของเขาคือแบบว่าเขาเรียกว่า FoodVillage คือถ้าพี่อยากจะกินอาหารตรงไหนร้านไหนก็คือไปเลือกเดินสั่งได้เลยแล้วก็อยากนั่งตรงนี้ก็มานั่งได้หรือว่าอยากซื้อจากร้านตรงฝั่งนู้นริมสุดนู้นแล้วก็มากินตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยทำได้คือไม่ใช่ว่าแบบซื้อร้านไหนต้องกินร้านนั้นแต่คุณสามารถ
ใช่ทำได้ ไม่ต้องครับผม
mix and match ได้เลย
ได้
จุ๊บร้านนู้นจิ๊บร้านนี้จิ๊บร้านนั้นแล้วก็ไปเลือกอยู่มุมใดมุมหนึ่ง
ใช่ นั่งได้เลยมุมที่ตัวเองชอบมากที่สุด
เฮ้ย โคตรเจ๋งอะ
นะ
เฮ้ยประทับใจว่ะ
ชอบไหมใช่ไหมครับ
เฮ้ยอยากมาอีกอะ
มาอีกก็ต้องมาครับมาแล้วต้องมา
นี่ขนาดยืนอยู่แล้วตรงนี้นะแต่อยากมาอีกแล้วอะ
การมาทุกๆอาทิตย์เนี่ยเขาไม่ซ้ำกันด้วยนะ
ยังไง
บาง season เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปจริงเพราะว่า
หมายถึงการตกแต่งที่เปลี่ยนไป
การตกแต่งที่แบบสวยมากขึ้นตรงนี้เติมเพิ่มตรงนั้นตรงนั้นเปลี่ยนสีตรงนู้นเปลี่ยนบอกเลยว่ามาทุกอาทิตย์ก็ไม่ซ้ำกัน
เอาจริงๆพี่มีคำถามแหละ
ครับผม
พี่โจ้เขาเอาเงินมาจากไหน เติมของได้ตลอดทุกอาทิตย์เนี่ยเขาเอาเงินมาจากไหน
เขาบอกว่าเขาอยากให้ที่เนี่ยเป็น community mall ที่ ทุกคนเนี่ยมาแล้วได้มาพักผ่อนได้มากินอาหารอร่อยๆแล้วก็ได้มาชมบรรยากาศถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ได้มา take view แบบหลักล้านแบบนี้เลยและที่สำคัญได้มาออกกำลังกายแบบว่าพาย SUP chill ๆบรรยากาศที่เนี่ยตอนเย็นเนี่ยคือแบบดีมากๆเนี่ย
ดีอ่ะ คือ the best of the best
เอาจริงๆถ้าใครแบบว่าไม่ชอบร้อนก็มาช่วงเย็นๆได้แต่ถ้าคนที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องความร้อนก็มาได้ตั้งแต่เที่ยงเลยเพราะว่าโอ้โหแดดกำลังดีเลยแล้วแบบถ่ายรูปสวย
ถ่ายตอนที่มีแสงอะสวยสุดจริงๆแต่ตอนเย็นก็คือบรรยากาศดีมากนี่เดินมาแบบจะเป็นกิโลแล้วอะ
ใช่ นะครับ ครับ
ยังไม่สิ้นสุดทาง <laughs> ยังไม่สิ้นสุดทางเลื่อนเลยอะ
ยังไม่สิ้นสุดทางเรื่องแต่ตอนเนี้ยพี่มุดต้องเลือกแล้ว
ทำไม
ชัดเจนเนี่ยพอได้เห็นบรรยากาศแบบเนี้ยชัดเจนก็อยากจะไปเล่นเซิร์ฟของชัดเจนละ
เฮ้ยชัดเจนจะทิ้งพี่ไปแล้วเหรอ
เอาอย่างนี้ให้เลือกอาหารกับเซิร์ฟพี่มุดอยากเลือกอะไรครับ
แน่นอนว่าต้องเป็นอาหารค่ะสำหรับดิฉันแล้ว
เอา ในเมื่อพี่มุดไม่เลือกชัดเจนนั้นชัดเจนขออนุญาตไปเล่นเซิร์ฟได้ไหมครับ
พี่จะเป็นกำลังใจนั่งรับประทานอาหารอยู่ริมทะเลสาบนั่งมองวิวน้องชัดเจนเล่นเซิร์ฟอยู่ละกัน
เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งไปให้ผมตรงนู้น
แน่นอนจ้ะ
ได้นะครับ
ได้เลย
นั้นเดี๋ยวเจนขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดไปเล่นเซิร์ฟทานให้อร่อยนะครับ
พี่มีน้องชัดเจนเป็นวิวพี่ก็อร่อยแล้วจ้ะ
<laughs> โอเคจ้าไปแล้วจ้า
ขอให้โชคดี
โอเค
ทุกคนคะ เมื่อกี้ที่พาทุกคนเดินผ่านมันแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นค่ะ ตรงนี้ค่ะคือที่ที่เราจะพาทุกคนสู่เมนู main course ค่ะ จริงๆ ก่อนจะเข้าร้านอาหารต่างๆ เราก็เข้าสู่จุดเช็คอินก่อนเลยค่ะ RakDok LaLagoon แต่งชุดมาเข้ากับสีม่วงพอดีเลยอะเหลืองม่วง ไปค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนไปสู่ร้านแรกนะคะ นี่รักดอกสตรีทฟู้ดค่ะแต่เราจะมาคุยกับแม่ค้านิดนึงนะคะเอาขอเชิญแม่ค้าเลยค่ะ น้องปานค่ะ
ไม่ได้เตรียมไว้ใช่ไหมไม่ได้เตรียมไว้
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ได้แต่งชุดมาเตรียมสัมภาษณ์อะไรเลยไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่รู้ตัวเพราะว่าสวยทุกวัน
เกลียดมาก
ถ้าชุดสวยทำอาหารอร่อยเสิร์ฟอาหารอร่อยลูกค้าก็จะจอย
อ๋อ โอเคมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องอะเนาะ
ใช่ค่ะ
รักดอกไทยสตรีทขายอะไรบ้างคะ
ใช่ ค่ะ ก็ขายอาหารที่ทุกๆทุกๆวัยอะทานได้
เหมือนเป็นอาหารตามสั่งง่ายๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มีทั้งง่ายแล้วก็ยากค่ะถ้ายากเราก็ได
โอ้ยเลิศเลิศ เล้ิศเมนูเด็ดที่ต้องสั่งคืออะไร
ของร้านนี้ใช่ไหมคะหนึ่งเลยเนี่ยจะเป็นกุ้งทอดซอสมะขามค่ะ
อุ้ยพูดแล้วก็เปรี้ยวปากมาก
ใช่จะรสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน
ไม่ใช่รสชาติจากแม่ค้า
<laughs> ไม่ค่ะก็อมเปรี้ยวอมหวานค่ะ
เอ้ยดูแซ่บอ่ะแล้วอีกร้านหนึ่ง
อีกร้านหนึ่งก็คือรักดอกโบใช่ไหมคะจะขายเป็นเมนูต้มยำน้ำ
ใช่ใช่ อันนี้ไงง่ายๆเนาะ
หลักๆเลยก็คือเป็นมาม่าต้มยำอันเนี้ยเด็ดมากเพราะว่าลูกค้ามาทานแล้วต้องกลับมาทานใหม่
อุ้ยจริงเหรอ
จริงเมนูร้านเราเด็ดมากค่ะก็คือเป็นมาม่าที่ฮอตฮิตสุดจะเป็นมาม่าหมูเด้งเบคอนต้องสั่งว่ามาม่าต้มยำเด้งคอน
เด้งคนเด้ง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 อย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ double เด้งก็มีค่ะ <laughs>
<laughs> กินแล้วก็ต้องเด้งพูดแล้วก็หิวเลย
หิวเลยใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะกุ้งทอดราดซอสมะขามนะคะแล้วก็เมนูจากร้านรักดอกโบก็จะเป็นมาม่าต้มยำหมูเด้งเบคอน
อยาก อ๋อเลิศ เด้งคอน
เด้งคอนเด้งๆเลยค่ะ
เลิศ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  ขอลงบินชื่อพี่โจนะคะ
ได้ค่ะ
และฝั่งตรงข้ามร้านสตรีทฟู้ดนะคะนี่เลยค่ะแพ้มาเลยค่ะ เราจะเจอกับร้านกาแฟ Floral Roaster นะคะ Floral Roaster get some coffee and take more photos อ่ะเราจะต้องไปสัมภาษณ์กับเจ้าของร้านหน่อยละว่าเขามีเมนูอะไรที่เด็ดที่สุดของร้านนี้ อ้าวคุณนั่นแหละเจ้าของร้าน ฮัลโหล <laughs> ตกลงคือฉันต้องพูดกับกล้อง ร้านคุณขายอะไรคะเนี่ย
ขายกาแฟครับ
ขายกาแฟแล้วคุณ
เมนูหลักๆก็จะเป็นกาแฟเป็นกาแฟร้อน
กาแฟร้อนกาแฟเย็นมีปั่นไหม
กับกาแฟเย็น ไม่มี
ไม่มีทำไมถึงไม่ปั่น
เพราะว่ามันต้องล้างเยอะ
อ๋อขี้เกียจ ประเด็นก็คือเจ้าของร้านขายตามใจตัวเอง
อ่า
อยากทำอะไรก็ทำอย่างนี้ป่ะเลิศแล้วมีเมนูอะไรที่เด็ดบ้างคะ
เด็ดทุกเมนูครับ
เลิศนางมั่นใจอ่ะชอบ
ถ้าถามว่าเมนูเด็ดมีไหมไม่รู้ครับแต่เมนูลับเรามี
เมนูลับคืออะไรคะอยากลองเลยอ่ะ
ได้จัดไป
อยากจะรู้ว่ามันลับจริงหรือเปล่า
ได้
และร้านที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะคะร้านนี้นะคะถ้าไม่ได้มาถือว่าเรามาไม่ถึงรักดอกลาลากูนนะคะทุกคน นี่เรามาเจอกับร้านอะไรคะคุณน้อง
ชารักดอกค่ะ
ร้านชารักดอกนะคะคือจะมีไมค์ทำไมในเมื่อมีอยู่แล้วนะ <laughs> เป็นการเพิ่มความแบบว่าอร่อยให้ตัวเองนิดนึงนะคะ อ่ะน้องแป๊กร้านน้องแป๊กมีเมนูอะไรเด็ดบ้างคะเล่าออกมาสิ
จริงๆแล้วร้านนี้เด็ดทุกอย่างนะคะ
เฮ้ย
คนทำก็เด็ดค่ะ ทุกอย่างเด็ดหมด เมนูอิตาเลียนโซดา เมนูเกี่ยวกับน้ำปั่นแต่ว่าที่เป็น signature ของร้านเราเลยก็คือเป็นชารักดอก เพราะว่าเป็นชาเฉพาะที่เราทำขึ้นมาค่ะ
คือคิดค้นเอง
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วเมนูชาเนี่ยมีทั้งหมดกี่เมนู
มี 4เมนูค่ะ จะต่างกันที่ตัวกลิ่นดอกไม้ค่ะ แล้วก็กลิ่นท็อปปิ้ง ใช่ค่ะ
คือถ้าไม่มากินที่นี่ก็ไม่สามารถหากินที่ไหนได้อีกแล้วใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ได้แค่ที่งานนี้งานเดียวค่ะ
อ่ะนั้นจัดมาให้พี่มุดสักหนึ่งแก้วอยากจะจัด
เอาเป็นอะไรดีคะ
ชาอะไรที่เหมาะกับพี่มุดคะ
เป็น snow drop ไหมคะ จะมีออกกลิ่นออกเป็นมิ้นท์ๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีท็อปปิ้งเป็นวุ้นมะพร้าวกับบุก
เลิศน่าลองอ่ะอากาศกำลังสบายอย่างเงี้ยกินของเย็นๆนิดนึงก็จะช่วย
ได้ค่ะหรือว่าจะเอาเป็นร้อนก็ได้นะคะ
อุ้ยร้อนก็มีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นชาร้อนก็มีค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่น
อ่ะ แต่ขอเย็นดีกว่าร้านนี้พลาดไม่ได้เพราะเขาบอกว่าแม่ค้าแซ่บมากแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
น้องส้มค่ะแม่ค้ายำคนสวยนะคะ
ขายอะไรคะ
ขายยำค่ะ
และเมนูอะไรที่เด็ดที่สุดแซ่บที่สุดคะ
ยำแม่ค้าค่ะแซ่บที่สุดเลยค่ะ
ขออนุญาตเกลียดได้ไหมคะถ้าเปิดแมสได้นี่อยากจะเปิดแมสแล้วก็บึนปากใส่แม่ค้านิดนึงอะค่ะยำที่ว่าเด็ดที่สุดยำแม่ค้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ให้ฟรีป่ะคะหรือว่าขาย
แจกฟรีแจกฟรีค่ะ
แจกฟรีเลิศและเมนูไหนที่ต้องจ่ายตังคะ
เมนูสามชั้นเกี๊ยวกรอบค่ะเป็นหมูสามชั้นสไลด์เนื้อบางๆกับน้ำยำรสแซ่บค่ะ
แล้วห่อลงไปในเกี๊ยวเหรอ
ไม่ใช่เกี๊ยวเป็นเครื่องเคียงค่ะ
เครื่องเคียง เรามีมุกตลกเนี่ย เลิศอ่ะอยากสั่งแล้วค่ะแม่ค้า
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
หนึ่งที่เลยนะคะขอแบบพิเศษพิเศษ
ค่ะแซ่บๆได้ค่ะ
เลิศแล้วก็ ขอลงบัญชีชื่อพี่โจนะคะ ชื่อพี่โจใช้ได้ทุกร้านเลยอะบัตรผ่านดีมากอะ
ซอสใส่ถ้วยไปได้เลย
นอกจากจะมีเมนูอาหารไทยๆที่เอาไว้บริการทุกคนแล้วนะคะ เราก็ยังมีเมนูฝรั่งไว้บริการ เราจะมาพาทุกคนมาสู่ร้านสุดท้ายของโครงการของเราค่ะ
ต้อง pork chop ใช่ปะ
ร้านสเต็กจ็อบนะคะทุกคน นี่ พ่อครัวกำลังยุ่งวุ่นวายกับการเตรียมทำสเต็กให้กับลูกค้าอยู่นะคะพี่โจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านนี้ขายอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เหรอครับ ในเมนูจะมีสเต็กนะครับ แล้วก็มีพาสต้านะครับ
สเต็กพาสต้า
พวกไส้กรอกเฟรนช์ฟรายอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ แล้วมีเมนูอะไรเด็ดที่มาถึงร้านนี้แล้วเราต้องสั่งห้ามพลาดคะ
โอ้ถ้าจะบอกว่าทุกเมนูนี่เวอร์ไปปะ
เลือกมาเลยค่ะหนึ่งเมนูเด็ดๆ
นี่ร้านจริงๆจะมีตัวแซ่บๆเลยก็คือเห่าดงเป็นเมนูโบราณใช่ครับ
เห่าดง
แล้วก็เป็นแบบคล้ายๆน้ำตกอะครับแต่มันไม่ใช่นะมันใช้ใบกะเพราแล้วก็
ใบกะเพรา
ไม่ได้ใส่ข้าวคั่ว
อ๋อ
แซ่บๆเลยลูกทุ่งลูกทุ่งเลยแล้วก็มีมันบดเด็ดๆเด็ดๆจ้า
เฮ้ยมันบด จริงเหรอคะ เด็ดเลยเหรอคะ
ลองไหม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 
เฮ้ยน่าลองมากเอาจริงน้ำลายสอกลืนน้ำลายเอือกเอือกต้องสั่งแล้วมันบดหนึ่งที่แล้วก็เห่าดงหนึ่งที่ค่ะพี่โจ้ ขอลงบิลชื่อพี่โจ้เหมือนเดิมนะคะพี่โจ้ค่ะพี่โจ้ก็ยังไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าหนูขอลงบิลชื่อพี่โจ้แต่ไม่เป็นไรค่ะพี่โจ้คงจัดให้เราได้เพราะพี่โจ้เก่งมีน้ำใจ ใช้สอยได้ทุกเมื่อ <laughs> ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน เราจะพาทุกคนไปเจอกับ ตาเน่ สวัสดีค่ะแนะนำตัวค่ะ
ดีค่ะ ค่ะชื่อเต้ยนะคะ
น้องเต้ยนะคะร้าน
Dessert Field ค่ะ
ขายอะไรคะคุณ
ขายเป็นขนมหวานค่ะแล้วก็เปิดเป็นคาเฟ่ตอนนี้จะเปิดเป็นคาเฟ่ค่ะ
เมนูเด็ดคืออะไรคะ
คือวอฟเฟิลเซตของเราค่ะ
อ๋อก็คือตามภาพเหล่านี้
ใช่ค่ะมี4เซตหลักๆเลย
แล้วอันไหนที่เด็ดสุดฮะ
ก็จะเป็น
มาแล้วต้องสั่ง
Winter Berry ค่ะ
อุ้ยน่าลองมากเลยอ่ะ
Winter Berry จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะเราจะมีสตรอเบอรี่กับกล้วย
อ่ะเราได้ข่าวว่ากำลังขยายกิจการคุณจะทำเมนูอะไรเพิ่มคะ
Tea set ค่ะเป็นแบบว่าน้ำใช่ค่ะ
ชุดน้ำชา เหรอ ชุดน้ำชา <laughs> พูดไม่ชัดนิดนึงตื่นเต้นตื่นเต้นร้านคุณเนี่ยมีจุดเด่นกว่าร้านอื่นๆทำไมถึงได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้คะ
<laughs> อันนี้เราก็ได้รับความกรุณาจากคุณโจ้ค่ะ แต่ว่าร้านเราจะเปิดเป็นคาเฟ่ค่ะก็เลยแบบว่าได้มีแอร์อยู่ร้านเดียว
อ๋อ มีแอร์อยู่ร้านเดียวเธอใช้สิทธิ์อะไร
ใช่
ทำไม คุ้นๆเหมือนเจ้าของกิจการเดินผ่าน <laughs> สั่งเลยได้ไหมวันนี้ของเด็ดต้องมา
Winter Berry นะคะ
โอเค และผู้ที่มีอุปการะคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่โจค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พี่โจรู้ตัวหรือยังคะว่ากระเป๋าตังค์โดนถลุงไปแล้วเยอะมากนะคะ
ในที่สุดพี่ก็คิดว่าพี่หาสิ่งที่มุดชอบที่สุดเจอละ
ก็คือการกิน
กิน หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยไปทำรายการดอกไม้เนี่ยน้องมุดหน้าไม่อินเลยกับดอกไม้แต่เรื่องกินนี่น้องมุดละเอียดมาก
น้องมุดจอยมาก
เพราะวันนี้เลยก็ต้องให้น้องมุดเนี่ยมาเทสอาหารของที่นี่
พร้อมมากค่ะพี่โจคะหนูไม่ได้เจอพี่โจแค่ปีกว่าๆเองนะคะทำไมกิจการพี่โจถึงไปได้ขยายได้กว้างไกลขนาดนี้คะมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ ก็ต้องขอบคุณโควิดที่ทำให้พี่มีเวลา
พี่คุณเป็นคนเดียวนะ
<laughs>
<laughs> พี่ขอบคุณโควิด
พี่ประชด
<laughs> มันยังไงคะพี่เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็หลังจากที่มันไม่มีงานแต่งงานก็มาจัดนิทรรศการรักดอกที่บึงไมตรีจิตแล้วก็
อ่า อ่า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 
พอเราจัดนิทรรศการไปสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยว่ามันขาดแน่ๆก็คือสถานที่ที่มันรองรับ ให้คนที่มาเที่ยวเนี่ยเขามีเพิ่มเติมมากกว่าดอกไม้เพราะฉะนั้นตรืงเนี้ยสิ่งที่เห็นครั้งแรกเลยที่มาเห็นสถานที่แห่งนี้คือบึงที่มันสวยมาก
อ ม อ่า
แต่ว่าด้วยความที่เราต้องจัดนิทรรศการดอกไม้มันเลยยังไม่มีเวลามาพัฒนาพื้นที่ฝั่งทะเลสาบทีนี้พอโควิดมันหลายระลอกมากทีนี้มีเวลาเลย
อืม <laughs>
<laughs> คือจริงๆแล้วเคยบอกกับตัวเองว่า ธุรกิจอาหารเนี่ยจะเป็นธุรกิจสุดท้ายในชีวิตที่พี่จะมาทำ
อ้าวทำไมอ่ะพี่
เพราะมันเรื่องมากมันมีรายละเอียดเยอะมากคือแล้วเราไม่ได้เป็นเชฟชื่อดังเราไม่ได้
อ๋อ อ่า
อยู่ในสายงานนี้โดยตรงคือเคยแตะๆมาแหละแต่เราไม่ได้คุกคีกับมันมานานมาก
อ่า บวกกับต้องมีเวลา
ใช่สุดท้ายพี่ก็ยังไม่ทำอยู่ดี
<laughs> อ้าว
ผลักภาระให้ลูกน้องทำหมด
อ้าวจริงเหรอคะ
แน่นอนคือรอบนี้อาหารที่อยู่บนโต๊ะนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นอาหารฝีมือช่างดอกไม้ Wedding Planner คือทุกคนที่เป็นพนักงานบริษัท Rainforest เนี่ย มาเป็นเชฟมาเป็นคุกมาเป็นแม่ครัวกันจนเกิดจานพวกนี้ขึ้นมา
ที่เราเห็นจานสวยงามเมนูหลากหลายขนาดนี้ไม่ได้ว่าเป็นเชฟชื่อดังอะไรมา
ไม่ใช่เป็นพนักงานของบริษัท
Amazing มากพี่โจ
มา create เมนูมาทำคือต้องบอกอย่างหนึ่งว่า พนักงานของเราเนี่ยอยู่ดีกินดีมานานมาก
<laughs> พี่โจเลี้ยงดี
<laughs> พี่น่ะกินไข่เจียวที่บ้าน แต่พนักงานเนี่ยเช็คอินคาเฟ่เช็คอินร้านอาหาร
อ๋อเออใช่เออเออ
ทุกอาทิตย์ขยันเที่ยวขยันกินมากเขาก็เหมือนกับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการกินเนี่ยมาจัดจานอาหารมารวมกับความที่เขากินมาเยอะพอเขาต้องทำทานเองเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่า
อืม อืม
เออมันต้องเป็นรสอย่างนี้รสอย่างนั้นจนกระทั่งมันออกมาเป็นหน้าตาอาหารที่
น่ากิน
เราเห็นทุกวันเนี้ยเราก็กลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเรามาเปิดร้านอาหารถ้าบรรยากาศดีแต่อาหารไม่อร่อยอ่ะมันก็พังไปแล้วครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะทำให้ที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีอาหารอร่อยบริการดี
เฮ้ยฟังแล้วแบบดูดีมากคุย <laughs> มันเหมือนมันไม่ใช่แค่สถานที่ที่เรามากินข้าวอย่างเดียวอ่ะมันดูแบบดูเหมือนเป็น
หนูอย่าเคลิ้มมากอย่าเคลิ้มมาก
community อย่างหนึ่งใช่ไหมคะพี่โจ
พื้นที่แห่งเนี้ย RakDok LaLagoon เนี่ยมันถูกดีไซน์ออกมาเพื่อการใช้ชีวิตการมาใช้ประสบการณ์มากกว่ากินเรื่องเดียว อันดับแรกเลยทุกคนคิดว่าจะเป็นร้านอาหาร แต่ที่นี่เนี่ยมันคือ FoodVillage
มันเป็นยังไงคะพี่ Food Village เนี่ย
คือเราออกแบบสถานที่ให้มันเหมือนกับหมู่บ้าน
อ๋อ
พอมาถึงปุ๊บคุณเห็นบ้านหลังนั้นบ้านหลังนี้ มีคน homemade อาหารเนี่ยออกมาจำหน่าย เราไม่อยากให้ลูกค้ามาถึงไปนั่งที่โต๊ะ แล้วนั่งที่โต๊ะนั้นตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็กลับ เราอยากให้เข้ามาแล้วมีเวลาเดินเลือกเดินดูเดินเสพบรรยากาศ เพราะที่นี่บรรยากาศที่เราทำเนี่ย เรามีทางเดินให้เดินเล่น
อืม
ถ้าใครพาแฟนมาก็เดินถ่ายรูปกันนิดๆหน่อยๆ แล้วค่อยนั่งหามุมที่ตัวเองชอบเนี่ย
มันเหมือน
รับประทานอาหาร
มาใช้ชีวิตมาเสพบรรยากาศทำกิจกรรมหลายๆอย่างมันไม่ใช่แค่มากินข้าว
ใช่ ใช่ ใครสนใจที่จะมานั่งมาตั้งแคมป์ก็จะมีมุม camping อยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบ ใครอยากจะมาเล่น surfboard มาเล่น e-foil ซึ่งเป็นเครื่องเล่นทางน้ำกีฬาทางน้ำเนี่ยก็สามารถมาเล่นได้ช่วงเย็นๆ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนสังคมเล็กๆ ที่มาเพื่อพักผ่อนหย่อนใจหรือมาตากอากาศในวันที่เรามีวันหยุดน้อยๆ หรือเราไม่อยากไปไกล เพราะว่าไปไกลก็เหนื่อย หรือว่าค่าใช้จ่ายสูง แต่เนี้ยมันอยู่ในกรุงเทพมันสามารถมาได้ทุกวัน ใครที่อยากจะมาพักผ่อนมาสูดอากาศ มันมีที่นี่ครบหมดและอากาศที่นี่ยังดีมาก
คนที่มีแบบทาสแมวทาสหมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เขาก็สามารถพาหมามาเดินเล่นได้
เราอยากให้ที่นี่เป็นสถานที่ของครอบครัวมาใช้เวลาร่วมกันนะ เพราะฉะนั้นเราเลยออกแบบให้ที่นี่เนี่ยเป็น multi generation <laughs> คือ
อ๋อ
เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ ครอบครัวที่เลี้ยงมีสัตว์เลี้ยงก็มาได้ เพราะฉะนั้นที่นี่มันก็เลยจะเป็นที่ที่มาแล้วมันเหมือนกับหมู่บ้านเล็กๆอ่ะที่มาเดินเล่นตอนเย็นๆกัน
เหมือนครบวงจรได้หมด
ประมาณนั้นเพียงแต่ไม่มีที่พักให้แค่นั้นเอง
เออคือฟังแล้วก็อยากจะมาบ่อยๆเลยค่ะพี่โจ
หนูก็มาบ่อยแล้วนะ
<laughs> อย่าไปบอกเขาสิคะพี่
มุดมาที่ RakDok LaLagoon แล้วรอบเนี้ย ต่างจากตอนไปถ่ายรักดอกไหมจ๊ะ
ต่างมากค่ะพี่โจ ไม่น่าจะถามนะคะว่ามุดจะ happy กับสิ่งไหนมากกว่ากันระหว่างอาหารที่กองกันอยู่ตรงหน้า
วันนี้จัดไว้ให้กิน2คน
บ้าพี่โจ
เอาหายไปไหนคนหนึ่ง
คนเดียวก็เอาอยู่ เขาไปกับสายน้ำแล้วค่ะเขาได้ทิ้งหนูไปแล้วค่ะเพราะว่าให้คิวแค่1 วัน
ให้คิว1วัน
ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะ
นั้นมุดต้องรับผิดชอบ อันนี้จะเป็น appetizer signature ของที่นี่
นี่เมนู appetizer เหรอคะ
ใช่ มาม่า
ชาม
ครบเครื่องต้มยำ
เขาบอกว่ายิ่งเด้งยิ่งอร่อยหนูก็เลยสั่งไป10 เด้งเลยค่ะ
อันนี้นี่เป็น signature เลย กินคนเดียวไม่หมด ถ้าไม่ใช่มุด
เขาบอกว่ากินแล้วต้องอร่อยแต่อันเนี้ยกินแล้วเหนื่อยเพราะว่ามันเยอะมาก
ดูสังเกตชาม
มันบานเหมือนหน้าหนูเอียค่ะพี่โจทำไมพี่โจถึงตั้งราคาไม่สูง
คือทุกอย่างที่นี่ราคาสมเหตุสมผล จริงๆแล้วอยากให้คนได้มีโอกาสมาลองชิมมาลองกินดีกว่า คือเรามีบรรยากาศวิวเนี่ยหลักล้านแหละเพราะหมดไปหลายล้านละ
เออ
เราก็เลยคิดว่าเราก็ต้องทำให้ได้กับอาหารหลักสิบหลักร้อยกับวิวหลักล้าน ก็เลยอยากให้คนที่มาเนี่ยรู้สึกว่าเออได้ enjoy กับอาหารในราคาที่จับต้องได้กับวิวหลายล้านมาก
กับเงินที่หมดไปหลายล้านมากเช่นกัน
<laughs> ใช่
หนูได้ยินคำนี้มาว่าพี่โจ้เป็นคนที่ คิดไม่ซ้ำแบบ เติมเรื่อยๆ แล้วก็สู้ไม่ถอย
อ่าฮะ ก็ลูกน้องจะมีฉายาให้ว่าพี่บุญเติมมาละ
พี่บุญเติม เพราะว่าเติมทุกวันเติมไม่หยุดจุดไม่อยู่สู้ไม่ถอย เอาอย่างนี้ดีกว่า
เขาเรียกว่าอะไรความไม่รู้จักพออะของตัวเองอะเนาะมันคือความสุขเพราะฉะนั้นอะไรเติมได้แล้วมันไม่ได้เดือดร้อนกับชีวิตก็เติมไป แล้วตอนนี้มันเดือดร้อนก็ต้องเติมอยู่ดี
ก็ต้องเติมอยู่เรื่อยๆเออ
เพื่อความประทับใจของคนที่มาที่นี่เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน คนทุกวันนี้ต้องการประสบการณ์ใหม่ๆในการรับประทานอาหารก็ดีไปที่ไหนก็ดีเขาต้องการประสบการณ์สำคัญที่สุดประสบการณ์ที่เขาได้รับมันต้องคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายไป
เสียไป
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มพูดถึงเครื่องดื่มนิดนึง
โอ้ใช่ ลืมเลย
อันนี้เป็น signature ของ
signature
RakDok
พูดแล้วขอชิมเลยได้ไหมคะ
ชิมได้เลยครับ อันนี้จะเป็นชาที่ สั่งผสม
อื ม
พิเศษขึ้นมาเป็นสูตรของ RakDok ซึ่งเราไปนั่ง
อืม
test กันจนเราเมาคาเฟอีน
แปลว่าต้อง test อยู่หลายรอบ
เราปรับเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนได้สูตรที่เราคิดว่า ดื่มเข้าไปแล้วว่ามันประทับใจตั้งแต่
เออ
การดื่มครั้งแรกคือคนพอพูดถึงชาแล้วจะนึกถึงโอ้ชาไม่อยากกินน่ะ
จืดๆเนาะเหมือนเออ
เราก็จะนึกพวกชาอูหลงชาเขียว
ใช่ใช
ชามะนาวอะไรพวกเนี้ยแต่เนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นชาดอกไม้ซึ่งมันจะมีกลิ่นดอกไม้ซึ่งเราปรุงให้มันมีความแฟนซีนิดๆแล้วก็มีส่วนผสมของ
่
ผลไม้บ้างนะครับ หรือของเล่นที่มันเป็นแบบเจลลี่บุกบ้างอะไรพวกนั้นอะโลเวล่าบ้างอะไรพวกเนี้ย
นี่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  เก๋มาก
พอกินไปแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าส่วนผสมที่มันเข้ากับกลิ่นที่เราเลือกเอาไว้
ใช่มันหอมมากเลยอะพี่โจ้กินเข้าไปแล้วแบบสดชื่นแล้วมันก็มีความ
อ่า ใช่ ส่วนกาแฟเนี่ยเป็นกาแฟที่ช่างภา
เขา recommend มา
พงานแต่งเขาทำ
เขา recommend เขาบอกว่าเป็นเมนูลับ
โอ้ยนี่ช่างภาพนี่เรื่องมากที่สุดในการทำกาแฟ
ก็เขาเป็นคน hip hip chic chic อะค่ะพี่โจถามว่าทำไมเป็นเมนูลับ
อ่า
นางก็บอกว่าก็แค่ยังไม่เอามาใส่ในเมนู
ก็เขาไม่ได้เปิดเผยเขารับแล้ว
<laughs>
<laughs> เป็นไงบ้าง
เอ้ยสดชื่น lemonade black อะไรไม่รู้
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้ามาที่นี่เนี่ยอ่านเมนูเสร็จมีอะไรอีกไหมคะนอกเหนือจากในเมนูเขาจะรีบเสกเมนูขึ้นมาให้เลย
ใช่ไหม อื ม ลับนะเดี๋ยวนั้นเลยเป็นเมนูลับที่เพิ่งคิดได้นะเดี๋ยวนั้น
อ่าฮะ แต่ถ้าวันนั้น เบลอก็จะได้เมนูแบบเบลอๆออกมาเหมือนกัน <laughs> อาจจะทำครั้งแรกและครั้งเดียว
ก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆไงคะพี่โจ้ถูกไหมคะ
ที่นี่มันเป็นเรื่องที่มาแล้วจะต้องสนุกอ่ะไม่ใช่มาแล้วแบบกินข้าวเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วย่อยแล้วก็นอน
เออ เออไม่ไม่ไม
ไม่ใช่ไม่ใช่
่ ทำไม่ได้เพราะว่ามันมีกิจกรรมหลากหลายที่คุณมาแล้วแบบอ่ะต้องทำมาเห็นแล้วก็ต้องทำอย่างเงี้ย
มาทั้งครอบครัว เด็กวิ่งเล่นได้แต่ดูด้วยนะ
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวตกน้ำ
<laughs> เดี๋ยวตกน้ำ พี่ได้ความสุขอะไรจากการทำตรงนี้คะพี่โจ
เอาจริงๆนะ สิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ย พี่ไม่ได้มีความสุขเลย พี่โคตรเหนื่อย พี่โคตรลำบาก พี่เครียด พี่ยืนมองฟ้าแล้วก็ท้อตอนฝนสาดฝนตกไม่รู้กี่รอบ
ท้อถอย โถ
แต่สุดท้ายแล้วคนเรามันก็ต้อง
สู้
ทำงานหาเงิน
อืม
เลี้ยงลูกน้อง เลี้ยงครอบครัว
โถ
ความสุขที่ได้เนี่ย มันคือของแถมจากคนที่มาเที่ยวแล้วก็ happy
อืม
แต่สุขจริงๆในการทำสองสิ่งเหล่านี้เหรอ น้อยมาก ถ้าเปรียบเทียบกับความทุกข์ที่ต้องไปแลกกับมันมา <laughs> แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าคนมามากพอความสุขมันสามารถกลบความทุกข์ทั้งหมดที่เราลงแรงลงเงินลงทุกอย่างไปได้เนี่ย อันนั้นก็เรียกว่าคุ้มค่าละ
And all these lines keep me frozen in time, while the ones I love keep moving down the line. Sometimes I wanna be on my own, but I don't wanna die alone. If it weren't for your love, then I'd be gone by the morning. Ooh, hold on, honey. Ooh, someday's gonna be one day soon.